วัน วันนี้มา มาเยี่ยมเพื่อนที่ กรมสวัสดิการทหารเรือมี ร้านขายกับข้าวใต้เยอะมาก วันนี้ ขายทุกวันนะครับมี เนี่ย มีแกงใต้เยอะแยะไปหมด วันนี้มี ต้มหมูใบชะมวงแกงส้มปลาช่อน มีผัดเหลียงมีเขียวหวานมีคั่วกลิ้ง อันโน้นมีผักเหลียง ผัดไข่ มีกล้วยเล็บมือนาง แล้วก็มีขนมจีน น้ำยาปู นะมี มีกล้วยเล็บมือนางเยอะแยะมาก เล็บมือนางหวีละสิบห้าบาทโทรได้แล้วครับ มีเป็น ผักขนมจีน มีไข่ต้มมีผักดอง นะครับ ชั้นล่างนี่มีกะปิมีข้างในนนสตอดองโอย กล้วยเยอะมากเลยครับ ชั้น เมนูวันนี้ เทโพปลากราย เยอะมากเยอะมาก มาได้ทุกวันนะครับ ที่ ร้านค้าสวัสดิการทหารเรือ มี ทุเรียนกวนด้วย มาจากชุมพรร้านนี้อยู่ชุมพร ทุเรียนกวนมังคุดกวน เป็น แกงส้มปลาช่อนกับ น่าจะเป็น เอยอด ได้แล้วครับ
ถ้ามันแกงไตปลาไหม
ไอ้นะ
แกงไตปลา
มีแกงไตปลากันแล้ว
มีเพ ใช่จ้ะร้อยห้าสิบบาท น้องหมอมช่วยดูให้พี่พาหน่อย ดูหน้าแม่ค้าสวยๆหรือเปล่า
อ๋อในโอ้หน้าไม่คล้ายเออเขาจะได้จำได้โอเคมีตีคิวอีกต่างหาก อ๋อ
ขายลูกค้าหน้าร้านมั้ง กี่หวี กี่หวี
สองหวี สองหวีสามสิบใช่ไหม
สองหวีกลัวเล็บมือนางเหรอ
ตอนนี้น้องเลยค่ะเจ็ดสิบ
อ่า คนเยอะแยะ